จะไปไหนเล่า
กวาดล้างพิษฟินอย่าได้ใจอ่อน
เฮ้ยไปไหนเล่า เฮ้ย อย่าล้างพิษฟินอย่าได้ใจอ่อนโซฟินไม่จ่ายเงินอยากตายได้ใช่ไหมเฮ้ย
ขายฝิ่นทำร้ายคน หยุดนะหยุดนะ พวกชั่วไม่รู้จักกฎหมาย
พวกมันเป็นคนชั่วไม่ต้องเกรงใจ
พวกเราช่วยกันเผารังนางแอ่น
เอาเลย
เอาเลย
แกพวกมัน
บุกเข้าไปดับไฟ
หยุดก่อน หยุดสิมาอี้เยเทียนสั่งไว้ห้ามทำร้ายนักเรียนเนอะ
เขาฟินกันหมดเลยฉันจะตอบเพียซานยังไงเล่า
ทุกคนหยุด เยเทียนสั่งมาห้ามทำร้ายนักเรียนมีอะไร เยเทียนรับผิดชอบแทนเอง
ปล่อยพวกมันไป
ไปเร็วไปไปไปเล็ก
ไป
ต่อไปเดี๋ยวตำรวจมาไปซะ
ไม่เป็นไรรีบไปซะ ลุงหัว ลุงหัวลุงหัว
ลูกพ่อ ขอแค่แก ปลอดภัยก็พอ
ผมปลอดภัยครับพ่อ
ลุงหัว
พ่อ
ลุงหัว
พ่อ